การอยู่กับความสุขอย่างปัจจุบันนะครับเรามาดูนะครับนะฮะหลายๆคนบอกว่าความพอเพียงเป็น วิธีการในการให้ถึงซึ่งความสุขวันนี้พลังปัญญาเองนะครับเราจะน้อมนำศาสตร์พระราชานะครับในเรื่องของความพอเพียงนะครับนะศาสตร์พระราชาเองเนี่ยกำเนิดมานะครับเราดูนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเองเนี่ยพระองค์ขึ้นครองราชสมบัติเนี่ยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับแล้วก็ทรงเสด็จนิวัตนะครับไปทรงศึกษาต่อนะครับสองปีหลังจากนั้น สองสี่เก้าห้า นะครับก็ได้ทรงกลับประเทศไทยนะครับเราต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณประสบนิกรคนหนึ่งนะครับที่ตะโกนออกไปก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จนิวัตออกไปศึกษาต่อนะครับว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชน คำนี้เองนะครับเป็นคำที่ทำให้ในหลวงฉุกคิดแล้วก็คิดตอบกันในใจว่าเราจะไม่ทิ้งท่านถ้าท่านไม่ทิ้งเราวันนั้นเองว่าในหลวงเองทรงเห็นถึงเรื่องของการเติบโตร่วมกันนะครับเติบโตร่วมกันเป็นหลักการหนึ่งที่พลังปัญญาใช้ในการทำให้คนเราเนี่ยเห็นในวัฏจักรภาพใหญ่ร่วมกันนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับหลังจากเสด็จนิวัตกลับมาประเทศไทยแล้วนะครับนะ ในครั้งนั้นเองเนี่ยก็ทรงเห็นแล้วว่ายุคนั้นเองนะครับเราต้องกลับมาเข้าใจประเทศไทยนะครับประเทศไทยเองนะในภาวะที่ผ่านมาในช่วงนั้น ในช่วงเวลาประมาณห้าสิบปีประเทศไทยพลิกผันมากมายนะครับนะผ่าน สงครามมานะครับท้องพระคลังเงินไม่เหลือนะครับนะอยู่ในภาวะข้าวยากหมากแพงประชาชนจำนวนมากยากจนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไม่เพียงพอไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นความยากจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับนะสิ่งนี้จึงนำมาซึ่งการแก้ปัญหาในช่วงยุค ยี่สิบ ปีแรกเนี่ยครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเป็นยุคแห่งการพัฒนาเพื่อการสู้กับความยากจนนะ พัฒนาเรื่องฝนเทียมเกิดขึ้นการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำนะครับการพัฒนาพื้นที่ทำการเกษตรที่ยากจนพื้นที่สูงนะครับนะเป็นการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับเราต้องเข้าใจว่าคนจะมีแรงที่จะไปทำอะไรได้ปากท้องต้องอิ่มนะฮะ ในกระบวนการนี้เองเนี่ยครับนะจะเห็นได้ว่า ยี่สิบ ปีนั้นนะครับนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองเนี่ยก็ได้เข้าถึงสิ่งที่เข้าถึงก็คือพระองค์เนี่ยครับนะเมื่อเสด็จ ออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนก็ได้มีโอกาสได้ไปกราบพระสายปฏิบัติจำนวนมากนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเริ่มฐานความคิดนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับนะพอผ่านยุคประมาณปี สอ องพันห้าร้อยสิบห้า มา ยี่สิบ ปีถัดมาเราจะเห็นได้ว่าเป็นยุคแห่งการที่ เข้ามาเห็นองค์รวมของประเทศไทยองค์รวมนะฮะเราจะเห็นว่าคำต่างๆเริ่มเกิดขึ้นอย่างเช่นคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนได้เกิดขึ้นนะครับทฤษฎีใหม่ก็เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับหรืออย่างเช่นสามป่าสี่ประโยชน์นะครับจะเห็นได้ว่าจากการที่พอทำโครงสร้างพื้นฐานได้มาพัฒนาขึ้นมาระดับหนึ่งก็เห็นว่าการจะคิดอย่างไรต้องคิดอย่างองค์รวมการคิดเพียงแค่ของตนเองนะครับพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยได้ทรง ให้ ข้อมูลกับนักข่าวต่างประเทศนะครับในเรื่องของพระองค์ต่อสู้อะไรกับคนในประเทศสิ่งที่พระองค์ทรง ออกมา แล้วกล่าวให้เห็นก็คือนะครับมีพระราชดำรัสออกมาให้เห็นเลยว่า พระองค์ทรงต่อสู้กับความเห็นแก่ตัว ในยุคแห่งนั้นเองนะเพื่อต่อสู้กับความเห็นแก่ตัวจะเห็นได้ว่ามีคำหนึ่งปรากฏในประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็คือพออยู่พอกิน นะครับนะเป็นคำตั้งต้นที่ให้เห็นคำว่าพอเพียงนะครับนะหลังจากปี สองพัน จาก สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วพอเข้าสู่ยุคถัดมาก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยุคนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่า พระองค์ท่านได้ตระหนักแล้วว่าแก้ปัญหาที่ยั่งยืนต้องกลับมาแก้ที่คนในช่วง ยี่สิบ ปีนี้เองเนี่ยเป็นการเห็นได้ว่าทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่สังคมไทยจริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับนะ ในยุคนั้นเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากเศรษฐกิจทรุดหนักนะจากกระบวนการที่เศรษฐกิจทรุดหนักนี้เองจึงนำความคิดของเรื่องของการพออยู่พอกินเข้าสู่สังคมไทยให้มีพออยู่พอกินพอมีพออยู่พอกินให้มีแบ่งปันการมีการแบ่งปันจะมีการสร้างบารมีสร้างเครือข่ายดังนั้นจากเหลือจากการแบ่งปันนะครับก็นำไปสู่กระบวนการค้ากระบวนการขายลูกค้าที่ดีของแต่ละคนเนี่ยนะครับนะก็คือการที่มีคนบอกต่อว่าสิ่งเหล่านั้นดีนะครับวันนี้เรากลับมาดูนะครับในกระบวนการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับนะเรามาดูปกติแล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็จะพูดถึงว่าพอประมาณภูมิคุ้มกันเหตุผล ความรู้คู่คุณธรรม หลายๆท่านก็คงจะมองว่าเอ๊ะแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเมื่อเรามันจะคิดทีเนี่ย เอ๊ะเอาตัวไหนขึ้นมาก่อนห้าตัวนะหลักการพลังปัญญาสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ยากนะครับนะเราใช้หลักการก็คือเราลองมาจับเรื่องโดยอาศัยเงื่อนไขของเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับเราทุกคนมีอดีตมีปัจจุบันและมีอนาคตนะครับนะเรามาดูนะครับหลักการคิดของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ให้ใช้เหตุผลกับปัจจุบัน ปัจจุบันคือเหตุผล อดีตนะครับอดีตคือพอประมาณอนาคตคือภูมิคุ้มกัน นะครับเพราะนั้นเองเนี่ยจากอันนี้เป็นในขณะที่เรากำลังคิดเรื่องเหตุและผลเราจะใช้เรื่องของความรู้คุณธรรมเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจคราวนี้เรามาดูนะครับเหตุที่ทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความทุกข์เพราะอะไร ถ้ามนุษย์หลายๆคนนะครับมนุษย์ บางกลุ่มก็จะอยู่กับอดีต อดีตยาวไกลไหมครับอดีตยาวไกลมากโอ้โหคิดย้อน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 ไปนะครับนะเพราะนั้นถ้ามัวอยู่กับความทุกข์ในอดีตไม่มีทางเลยที่จะเข้าถึงความสุขได้นะครับนะเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับนะอาอดีตนะครับเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ใช้ในพิจารณาความเหมาะสมแต่ไม่ใช่ให้ไปจมอยู่กับอดีตเรามาถึงดูค่ะภูมิคุ้มกันอนาคตนะครับอนาคตไกลไหมครับอนาคตเนี่ยนะครับ หลอกคนมาได้เยอะนะครับคนที่คิดถึงอนาคตยิ่งคิดถึงไกลเท่าไหร่นะยิ่งต้องกอบโกยมากอนาคตจึงเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงไปสู่กระบวนการของคอร์รัปชันขึ้นนะครับเท่านั้นกลับมานะครับสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันและปัจจุบันก็คือแค่ณวิธีวินาทีนั้นโดยใช้กระบวนการในการมีชีวิตแบบเป็นเหตุเป็นผลเราลองนั่งดูนะครับนะถ้าเรานะฮะเราเราถูกอดีตทับถมถ้าถูกอดีตทับถมมันก็หนักแล้วนะชีวิตถูกอนาคตทับถมอีกก็ยิ่งหนักไม่ได้มีไม่ได้มีสมองมีมีกายมีใจอะไรที่จะไปทำอะไรต่อได้เลยกลับมาซะมาอยู่กับปัจจุบันและปัจจุบันก็คือใช้สติในการอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้หลักเหตุและผลนะครับการใช้พอเพียงอย่างไรนะครับอ่ะ ผมว่า เราสาวหลายๆท่านหรือหลายๆท่านเนี่ยชอบมากเลยนะครับของลดราคา ถ้าตรงไหนเห็นของลดราคาเป็นไปไม่ได้จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะวิธีการนะว่าเขาเสื้อผ้าเขาลดราคานะครับเราลองมาดู เมื่อไปถึงกองเสื้อผ้าปั๊บให้ท่านอยู่กับปัจจุบันโดยใช้เหตุผลโดยพิจารณาว่าในอดีตของท่านเนี่ยเป็นไงครับเสื้อผ้าลองคิดถึงที่บ้านสิ เต็มตู้ไหม ล้นตู้บางตัวซื้อมาใส่ยังยังไม่ได้ใส่เลยนะครับนะอ่าโอ้โหเวลาจะหยิบทีเป็นยังไงครับโอ้ไม่รู้กองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเพราะนั่นเองเห็นไหมครับพอไม่พอ นะนะนี่มันเหลือใช้เหลือเกินเพราะนั้นถ้าเราไม่ซื้อเราไม่ซื้อปั๊บเราก็จะมีเงินเหลือไว้สำหรับภูมิคุ้มกันได้นะครับเนี่ยก็เป็นกระบวนการคิดหลักหลักการโดยการใช้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้อยู่แค่เลือกสวนไร่นาหรือการทำแบบเกษตรทฤษฎีใหม่แต่เศรษฐกิจพอเพียงจะอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตถ้าท่านไม่เชื่อนะครับท่านก็ลองดูนะท่านลองหายใจสิครับ แล้วท่านหายใจเข้าอย่างเดียวนะหายใจเข้า เข้าอีก เข้าอีกเข้าอีกเข้าไปอีกสิครับเห็นไหมครับพอไม่พอตายไม่ตายนั่นนะท่านเห็นไหมครับว่าความพอเพียงจึงต้องอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตแล้วขณะเดียวกันความพอเพียงเองก็สามารถนำไปสู่กระบวนการไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรทางการธุรกิจนะครับหรือการใช้ชีวิตนะสามารถเข้าไปอยู่ในในทุกองค์กรการจะลงทุนอะไรในเชิงธุรกิจเองก็ต้องอาศัยการมองดูว่า พอเพียงได้ไหมอย่างเช่นว่าอดีตมีขนาดไหนนะทุนทรัพย์ที่มีมีขนาดไหนจะไปกู้ขนาดใหญ่จากต่างประเทศมาไหมจะเกิดความเสี่ยงไหมกับอนาคตพวกนี้เองเป็นเรื่องของการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับเพราะนั้นเองเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหรือการกระบวนการคิด แบบวิทยาศาสตร์นะครับกระบวนการคิดเป็นเหตุเป็นผลหรือกระบวนการคิดเรื่องกฎแห่งกรรมในทางศาสนาเพราะนั้นเองเนี่ยสามเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องเดียวกันเพราะนั้นเราพอเห็นได้ยังครับว่าพลังปัญญาขับเคลื่อนด้วยสามศาสตร์คือศาสตร์พระราชาศาสตร์ปราชญ์ชาวบ้านและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทั้งสามอันคือหลักการฐานรากที่กระบวนการที่เป็นเหตุและผลคราวนี้เรามาดูเมื่อเราคิดเป็นเหตุและผลได้แล้วเนี่ยนะครับเรากลับมาอยู่กับการเป็นเหตุและผลนะครับนะกระบวนการเป็นเหตุผลสิ่งที่เราต้องทำนะครับพลังปัญญาจะสอนว่า ทำให้ดีที่สุด ผมอยากถามว่าท่านเอง เป็นลูกที่ดีที่สุดของพ่อแม่หรือยังท่านเองเป็นสามีที่ดีสุดหรือภรรยาที่ดีที่สุดของของคนที่บ้านหรือยังท่านเองนะครับนะทำงานดีที่สุดหรือยังหลายๆคำตอบก็จะนึกพอนึกปั๊บก็จะตอบว่า มักจะยังไม่ดีที่สุดตัวนี้นะครับกลับมาซะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับนะดีที่สุดแล้วจะทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปและสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือคำว่าดีกว่านะเพราะนั้นกลับมาดูนะครับคำว่าดีกว่านะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าท่านเองวันนี้ท่านจะกลับไปที่บ้านและท่านจะต้องไปเจอภรรยาของท่านที่บ้านนะหรือสามีของท่านที่บ้านท่านจะทำไงครับถ้าดีที่สุด อ๋อดีที่สุดวันนี้ก็กลับไปอาจจะบอกน้องครับพี่กลับมาแล้วไหนอ่าหอมแก้มทีอ่า ทำทำอย่างเงี้ยเราเคยทำกันบ้างไหมครับนะอ่ะมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรอ่ะเพราะนั้นวันรุ่งขึ้น ต้องดีกว่า ต้องดีกว่ามันเองอ่าวันแรกหอมแก้มไปแล้วอ่าวันที่สองกลับไปบ้านน้องครับพี่กลับมาแล้วอ่าอ่าพี่มีขนมครกอ่าของฝากมาด้วยเนี่ยเพราะว่าเนี่ย ให้เข้าใจเขาอยากได้อะไรก็นะ มองให้มอบสิ่งเหล่านั้นวันที่สามกลับมาก็ทำที่ดีกว่าขึ้นไปอีกนี่แหละครับโลกแห่งการพัฒนาหรือโลกแห่งการที่เราเรียกว่าทำไมวิจัยและพัฒนาจึงสำคัญเพราะนั้นเองวิจัยและพัฒนาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์หรืออยู่บนห้องทดลองเท่านั้นแต่วิจัยและพัฒนาจะอยู่ในทุกชีวิตอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตนะครับเพราะนั้นเองจึงอยากให้ท่านทุกท่านว่าความสุขได้ไม่ยากอย่างที่คิดขอให้ท่านอยู่กับปัจจุบันและยอมรับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดและดีกว่าชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จได้